สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว พอฝนหยุดนะคะ พอฝนหยุดใกล้ๆค่ำนะคะ นุกก็ตัดสินใจมาหาเด็กๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็รอเราอยู่จริงๆนะคะ เขาอยู่บนอาคารนะคะ เขาก็รีบลงมานะคะ ด้วยความหิวทั้งวันเลยนะคะ เขาคงจะหิวแล้วก็เอาอาหารเทใส่ถุงวางไว้นะคะ ไม่ได้เทกับพื้นนะคะ เพราะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักการเขาจะต้องล็อกห้องใช่ไหมคะ ก็เอาถ้วยจานไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ กินเสร็จแล้วก็เนี่ย กินเสร็จแล้วก็จะไปกับเราอย่างเดียวเลย เราจะไปไหนก็ไม่ยอม จะไปกับเราอย่างเดียวเลย สรุปแล้วนุกพาน้องมาแล้วนะคะ นุกพาน้องมาที่บ้านของน้องแจนนะคะ น้องผู้หญิงนะคะ ชื่อน้องแจนนะคะ ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับสมัยที่นุกยังอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปอยู่บ้านเช่านะคะ ก็น้องเขาก็รับปากนะคะ น้องเขาก็รับปากทั้งแฟนเขา เขาก็มีลูกสาวคนนึงยังเล็กอยู่นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องจริงๆนะคะ นี่หมาตั้งสามตัวนะคะ หมาตั้งสามตัว แล้วเป็นตัวเมียด้วย เขาบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่ช่วยเลยนะคะ อันนี้เป็นเรานะคะ เป็นเราซึ่งเราก็เคยมีช่วยเหลืออะไรเขาอยู่นะคะ เขาก็คงแบบ แล้วตัวเขาเองเขาเป็นคนรักสัตว์ด้วยนะคะ เป็นคนรักสัตว์ด้วย คนชอบเลี้ยงนะคะ ชอบเลี้ยงเขา มีลูกสาวของเขานะคะ น้องหยกนะคะ น้องหยก เขามีหมาอยู่ตัวหนึ่งค่ะ มีหมาอยู่ตัวหนึ่งโตแล้ว แล้วก็ทำหมันแล้วด้วยนะคะ ทำหมันแล้ว หมาของเขานะคะ เป็นตัวผู้นะคะ นี่ก็ตัวเมียสามตัวเลย น้องยังไม่มีชื่อนะคะ น้องยังไม่มีชื่อ สามารถตั้งชื่อให้น้องได้นะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ หนูก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือเด็กๆนะคะ จะมากจะน้อยนุกก็ขอกราบขอบพระคุณ จริงๆแล้ว วันนี้นุกว่าจะยังไม่มาหาเขานะคะ เพราะว่าฝนมันตกเหลือเกินนะคะ แต่มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ตั้งแต่น้องถูกเอามาปล่อยตั้งแต่วันจันทร์จนถึง คืนวันเสาร์เนี่ยค่ะ คืนวันเสาร์นะนุกนอนไม่หลับสนิทเลยนะคะ เพราะว่านุกกังวลแล้วก็พยายามคิดว่า นุกจะช่วยน้องยังไงดี นุกจะทำยังไงดีนะคะ จนวันศุกร์นุกก็เลยลงคลิปนะคะ ก็เลยลงคลิป เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ น้องจะโดนเอาไปปล่อยนะคะ ไปปล่อย จะไม่รู้จะปล่อยที่ไหนอะค่ะ เขาอาจจะไม่บอกเรานะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลย ต้องรีบนะคะ ต้องรีบช่วยเหลือ ด่วนเลยนะคะ จริงๆแล้วคนทำช่องน่ะ ยอมเหนื่อยนะคะ นุกรู้ว่าคนทำช่องทุกท่านน่ะ ถ้าเกี่ยวกับเป็นสะพานบุญช่วยเหลือสัตว์เนี่ย นุกรู้ว่าทุกท่านเหนื่อยนะคะ เพราะว่านุกเองก็เหนื่อย เหนื่อยยอมเหนื่อยนะคะ ยอมเหนื่อยยอมถูกรังแกด้วยคำพูดนะคะ บางท่าน คือนุกขอความช่วยเหลือไปนี่นุกถือว่านุก บอกบุญนะคะ บอกบุญ ท่านใดที่อยากช่วยท่านก็ช่วยไม่มีข้อแม้เลย ท่านก็ช่วยมานะคะ นุกก็ต้อง คือนุกซาบซึ้งใจมากๆนะคะ ในการช่วยเหลือทุกการสนับสนุนทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ ถ้ามองว่าเป็นปัญหามันก็จริงอะค่ะ มันช่องนี้มันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นช่องที่เป็นสะพานบุญช่วยเหลือสัตว์ สัตว์เจ็บป่วย สัตว์ถูกทิ้ง สัตว์ไม่มีอาหารกิน นุกก็ช่วยมาหลายเคสแล้วนะคะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตา ที่อยาก อนุโมทนาบุญทำบุญด้วยเนี่ยค่ะ กับสัตว์เนี่ยค่ะ ทุกเคสที่ขอความช่วยเหลือก็ช่วยจริงไม่ได้ทำเล่น ไม่ได้โกหกก็ทำจริงช่วยจริง ก็ช่วยมาหลายเคสแล้วนะคะ จากความร่วมมือร่วมใจของผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาน้องสนับสนุน ช่วยเหลือน้องมา ไม่ว่าจะเป็นรักษาโรคทำหมันทำวัคซีนเจ็บป่วย ไม่มีอาหารกินถูกทิ้งขอความช่วยเหลือ นุกก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกกำลังใจทุกความช่วยเหลือนะคะ ช่องนี้เป็นช่อง ที่ บันเทิงบ้างมีปัญหาบ้าง <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า มันเป็นช่องที่ช่วยเหลือสัตว์ด้วยนะคะ เป็นช่องที่ช่วยเหลือสัตว์ด้วย บางครั้งเราก็ ไม่มีสัตว์เจ็บป่วยไม่มีสัตว์ขอความช่วยเหลือเราก็ ทำ คลิปให้ชมแบบบันเทิงก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่ปัญหานะคะ แต่ก็ นุกสบายใจแล้วล่ะค่ะที่เด็กๆได้มีที่อยู่ อย่างน้อยก็ยังมีบ้านมีเจ้าของนะคะ มีอาหารกิน เราก็ต้องช่วยอาหารน้องแจนด้วยนะคะ ช่วยอาหารเขาด้วย จาก ที่นุกมีจากผู้ใหญ่ใจดีจากแม่นาจากคุณน้าคุณป้าท่าน FC ถ้าช่วยเหลือมานุกก็ต้อง ช่วยเหลือน้องทางนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องแบ่งมาให้น้องทางนี้ด้วย เพราะว่า เราจะมาทิ้งภาระให้เขาตุ้มเดียวมันก็ไม่ได้นะคะ เขาก็หาเช้ากินค่ำ แต่น้องเขาบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกเลี้ยงดูได้ แต่ว่า ก็ เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยนะคะ เรารู้โดยอัตโนมัติว่าเราจะต้องช่วยเหลืออาหารเขานะคะ ไม่ให้เขาลำบากเรื่อง อาหารการกินของสัตว์นะคะ เขา น้องหมา3ตัวเนี่ยเขาเคยอยู่กับคนมาจนชินแน่นอนนะคะ เพราะว่า เขามาเห็นคนเขาไม่ได้กลัวคนเลยนะคะ เนี่ยเขาเล่นกับน้องหยกเฉยเลยเขาเล่นกับ ทุกคนนะคะ เล่นเฉยเลยนะคะ เขาไม่ได้ ตื่นกลัวไม่ได้ไปหลบไม่ได้ไปซ่อนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยเขาทำเหมือนว่าที่นี่เป็นบ้านของเขาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ คิดดูนะคะว่าถ้าเอาไปปล่อยทิ้งเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงนะคะ ไม่กี่วันเขาก็ต้องจากไปเพราะว่าเขาไม่มีอาหารกินน้ำจะกินจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เคสนี้นุกก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับ ทุกความสนับสนุนนะคะ ขอให้บุญกุศลนี้ย้อนกลับไปหาทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีกินมีใช้มีเก็บไม่มีหมดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เรื่องอาหารนะคะ เรื่องอาหารไม่ต้องกังวลนะคะ น้องก็จะได้กินค่ะ น้องก็จะได้กินไม่มีอดแน่นอนนะคะ ตราบใดที่ท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ยังเมตตาอาหารมาให้นุกน้องก็จะได้กินนะคะ น้องก็จะได้กิน วันนี้นุกก็ซื้ออาหารเม็ดของแมวเด็กแล้วก็นมมาเป็นเบื้องต้นให้เขาได้กินก่อนนะคะ กระสอบใหญ่ยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะมันค่ำมันมืดนะคะ แล้วได้ยินข่าวว่า เทศบาลเขามาขี่รถประกาศว่า ให้เก็บข้าวของมีค่ายกขึ้นที่สูงเพราะว่า เขาจะปล่อยน้ำมานะคะเขาจะแบบ น้ำมันจะสูงขึ้นท่วมขึ้นเลยนะคะ ท่วมอีกรอบสองแน่นอนนะคะเขาบอกแล้วเขาประกาศแล้วว่ามวลน้ำมันจะมาเขาจะปล่อยมา แต่ตอนนี้ฝนมันหยุดแล้วนะคะฝนมันหยุดตกแล้ว ก็หยุดตกสักทีนะคะ ก็น่าเบื่อมากนุกก็นั่งเซ็งอยู่ทั้งวันนะคะ นั่งเซ็งอยู่ทั้งวันว่าจะได้ไปหาเด็กๆไหมเนาะจะได้ช่วยเขาไหมเนาะ นั่งเซ็งเพราะว่ามองดูฝนตกก็ฝนตกเหมือนฟ้ารั่วนะคะ มืดครึ้ม สุดท้ายพอฝนหยุดใกล้ๆค่ำนุกก็ ตัดสินใจเลยค่ะ ไปหาเด็กๆเลยนะคะ เป็นห่วงกังวล ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ โอ้ยตาดำๆ นักการก็ไม่รู้จะเอาเขาไปปล่อยที่ไหนนะคะ นักการนุกก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาเอาไปปล่อยที่ป่าก็แย่เลย ถึงจะเอาไปปล่อยที่วัด บางทีหมาโตในวัดก็กัดหมาเล็กก็มีอย่างเงี้ยนะคะ มันมีหลายประเภทหลายแบบหลายอย่างนะคะเราก็ ดีแล้วล่ะค่ะที่เขาได้มาอยู่อย่างนี้อย่างน้อย ก็มีบ้านอยู่ มีเจ้าของนะคะ ตัวอะไรที่ไต่อยู่ตามตัวเขาน่ะออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่านุกโรยแป้งเห็บหมัดให้อู้ไม่น่าเชื่อว่า มันออกมาเยอะมากนะคะ มันตอนนี้น้องสบายตัวแล้วนะคะ วันที่นุกเห็นนะอู้ย วันแรกที่นุกเห็นนุกแบบ ขนลุกเลยนะคะ คือมันเยอะมากนะคะมันเยอะมากที่ตัวเขาอะค่ะเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้ตัวแดงๆส้มๆไต่เต็มไต่เต็มเลย พอเราเอาแป้งเห็บหมัดโรยใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาเต็มเลยนะคะอุ้ย ขนลุกมากๆ ดีแล้วนะคะ ดีแล้ว เขาไม่กลัวหมาของน้องแจนเลยนะคะ น้องแจนนี่มีหมาตัวหนึ่งนะ เขาไม่กลัวเลยแล้วก็หมาน้องแจนก็ไม่ได้ขู่จะกัดจะทำร้ายเขาเลยนะคะ มันแปลกมากนะคะ เล่นด้วยกันเฉยเลยนะคะ หรือว่าหมาตัวผู้เขาจะชอบกลิ่นของหมาตัวเมียก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า น้องสามตัวนี้เขาเป็นตัวเมียนะคะ เขาเป็นตัวเมีย น้องยังเด็กอยู่นะคะ น้องยังเด็กอยู่นี่ง่วงนอนแล้วนะคะนี่ นี่น้องตัวนี้ง่วงนอนแล้ว เขายังเด็กอยู่นะคะ เรื่องทำหมันเรื่องอะไรก็คงจะอีกหลายเดือนนะอีกหลายเดือน เดี๋ยวเขาก็จะไปเล่นกับ ด้วยกันกับหมาตัวนี้ค่ะพี่ เป็นพี่เยอะเลยโตมากนะคะ เล่นกันเหมือนแบบว่า <laughs> เคยเจอกันมาก่อน เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เออ แปลกมากนะคะ แปลกมาก มันเข้ากับทุกคนที่นี่ได้ดีมากเลยนะคะ แม้แต่กระทั่งกับหมาโตนี่ก็เข้ากันได้ดีเฉยเลยนะคะ คลิปนี้ยาวมากนะคะ คลิปนี้ยาวมากตั้งแต่ทำคลิปมาคือคลิปนี้ยาวมากนะคะ กลับมาบ้าน พอนุกเสร็จจากเด็กๆแล้วนุกก็กลับไปบ้านนะคะ ให้อาหารเด็กๆเสร็จที่บ้าน ที่บ้านหลังเก่านะคะ แล้วก็ข้างทาง ทุ่งนาเสร็จแล้วก็กลับบ้านมาเคลียร์เด็กๆที่บ้านอีกนะคะ <laughs> งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> แต่ละวันรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนมัน นั่นแหละค่ะ มันเหนื่อยอยู่ค่ะ มันเหนื่อยอยู่ <laughs> นะอีกตัวนั้นหลับแล้ว เขาง่วงนอนนะเขาไปนอนในตะกร้าเฉยเลย ขอให้พวกหนูมีความสุขนะลูก หนูก็จะมาหาเขาทุกวันนะคะ มาหาเขาทุกวัน เพราะว่าต้องเข้ามาหมู่บ้านนี้อยู่แล้ว มาให้อาหารเด็กๆ เห็นไหมคะ เขาคุ้นเคยกันยังกับว่าเขาเคยอยู่ด้วยกัน และเขาก็ไม่กัดกันด้วยนะคะนะ เขาจะคิดว่าเป็นแม่เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ลักษณะเหมือนจะไปดูดนมดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แสดงว่าน้องถูกแยกจากแม่เลยนะคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ